สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มาฮอดแล้วมาฮอด สถานที่หมองเล่นแล้วครับพี่น้องครับ เป็นเดินหญ้ากว้างขวางดีขนาดเลย เดินหญ้ากว้างมากๆรถบัสเข้ามาฮอด หมดทุกคันแล้วครับพี่น้องครับสี่คันนี่นี่ โอ้ย แต่ว่าฟ้ามื้อนี้ เมื่อวานก็บ่ครึ้มมื้อนี้คือครึ้มวะ ฮะบ่เป็นหยังเล่นคือเก่าพี่น้องครับสอดแจ้งมื้อนี้ สาวน้อยบ่ได้ย้านฝน สาวน้อยบ่ย้านฝน เป็นพื้นสนามหญ้า เดินสนามหญ้าครับพี่น้องครับพูนกว้างกว้าง สงสัยเวทีอยู่สวนพุ่นนี่ อยู่ตำบลไผ่ครับพี่น้องครับอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ บ้าน คูสระบ่ บ้านคูสระครับพี่น้อง เอารถตู้จังได๋ค่อยลงหันหัน ชิดจังได๋ค่อยลงหันหัน เออเอ้ารถบ้านเฮาก็คือยังลงนี่หัน มันลงได้บ่ล่ะหัน หน้าคือยังส้นพื้นแล้ว เอ้า บ่ลงเหยียบเบิ่งหญ้าก่อนติ พี่หมองมันลงได้คือหน้ารถ หมองมันลงได้คือหน้ารถไอ้ท็อปไหม พี่แหม่มองรถปิกอัพคันนี้แหม่มองกัน หน้ารถ คันหมอท็อปนี่แหม่ เอาลองดันมามาได้บ่หั่นน่ะ เออถอยขึ้นได้ถอยขึ้นก่อน นั่นรถหมอท็อปรถปิกอัพคันนี้บอกเพิ่นออกก่อนลงได้อยู่นี่หมองนี้มันดินแก่น <coughs> นี่ล่ะโซนทางรถปิกอัพบอกเพิ่นออกก่อนนั่น บ่ได้ย่านฝนครับพี่น้องครับมื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจ <coughs> ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มายาวลำเพื่อนนำกันมื้อนี้พื้นที่สุดยอดเลย เป็นเดินสนามหญ้า หญ้าหนาแต่บ่สูงคือจังมื้อนั้นเด้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวนี้รถเฮามาฮอดเกือบหมดทุกคันแล้วครับพี่น้องครับ รถบัสกำลังหาหม่องลง เมื่อกี้คันสีส้มเหยาะลงมา <laughs> โอ้ยได้ถอยขึ้นใหม่พี่น้อง นี่สิมาลงหม่อง หน้ารถ ปิกอัพคันนี้ คันขายของนี่ เวทีคือบ่มาตั้งใส่ อั่น สนามบาสนี่เนาะเนาะ นี่บ่สนามบาสบ่ นี่น่ะสนามบาสน่ะ ที่จับมาเห็นบ่ สงสัยเวทีอยู่ส่วนส่วนพุ่นบ่นี่
ครับ อยู่หลังโกท่าน
อ๋อ เวทีมาตั้งใส่สนามบาสนี่น่ะ สนามบาสเพิ่นติดป่าแต่ละส่วนหนึ่ง
หันไปพุ่นน่ะ
โอ้
อ๋อก็ได้คือกันแล้ว
แม่นนะ มันยังค่อยบ่นั่นวะ
แต่ว่ารถเฮาลงบ่มีปัญหาแม่นบ่พ่อพญาน่ะ
ฮะบ่บ่ลม หญ้ามันหนา
บ่ลมแม่นบ่
หญ้ามันหนาบ่มีลม หญ้ามันหนาดีบ่ลมดอก เฮาหาหม้องโนนๆเด้อมื้อนี้ก้นร่องพร้อม ปองอวยน้ำออกพร้อม ใช่ล่ะ แม่น อ้าวทยอยมาแล้วครับพี่น้องครับมาทางเส้นเดียวกันเลย มาเส้นเดียวกันมาเส้นเดียวกันว่ามันรถบัสหลงทางบ่แม่น เอาซั่นขุดแง่บ่หนิ ใกล้เกือบหมดทุกคันแล้วครับพี่น้องครับ เหลืออีกบ่กี่คัน น่ะกำลังทยอยติดตามก้นกันมาพี่น้อง พื้นที่กว้างขวางดี ห้องน้ำเฮาก็หรูหราครับพี่น้องครับพูนน่ะห้องน้ำโอ้ย ห้องน้ำธรรมชาติ สุดยอดเลย ขึ้นยากแต่หม้องสิอาบน้ำบาดนี้พี่น้อง <laughs> ห้องน้ำบ่ได้ขึ้นยากแล้วขึ้นยากแต่หม้องสิอาบน้ำ สระน้ำก็บ่มีแถวนี้ <coughs> โอ้มาฮอดแม่ครัวเฮาก็จัดการทันทีเลย โอ้มือยูทูบเบอร์เฮาแหมโพดโพแต่ว่ามือยูทูบเบอร์พี่น้อง <laughs>
มามามาเฮ็ดเดี๋ยวกินน้ำกัน
เฮ็ดหยังนี่
โอ้พ่อพญามาแต่ทางไหนน้อนี่น้อ
อ๋อ มาแต่ทางพุ่นล่ะทาง
มาไกลอยู่แม่นบ่
นกเขานอนพุ่นล่ะ <laughs> ไกลเติบอยู่นี่คือฝีมือพ่อครัวโอ้โพดโพเป็นตาแซ่บครับโอ
เออ้ พ่อครัวหัวหยังบุ
ขัวลาวครับขัวลาว
หัวหยุ่ง
<laughs> เฮ็ดแบบขมักเขม้นขนาดนี้
บ่แม่นพ่อครัวหัวเห็ดบ่หัวปลาเด้หัวหยุ่งั
เออห วยุ่งหัวยุ่งแสดงว่าบ่ได้หวีผมจังซี้
บ่บ่
โอ้
หัวหยุ่ง
อ้าวนี่เครื่องปรุง
กระเทียมบ่มีครับกระเทียมบ่มี
เนาะ
จากนี้ก็ได้เข้าบ้านพักแล้วแม่นพี่น้อง
เออมื้อ
สวัสดีครับท่านผู้จัดการรถตกลมมักลำซิ่งผู้มือขึ้น
ตกลม สายยาไม่ติ
หมอลำผู้ยิ่งเสียงสุดยอดเสียอย่างเดียวบ่ค่อยห่าวครับว่าซั่น
ติ ติ
บอกเล่าตัวมื้อแลงห่าว
อืม
ลุงนภาลุงนภา
ๆเออห่าวบ่ห่าวก็ให้เลา
ติ
นี่ดิ
ห่าวเลย
ติ
ผู้ entertain ไหม
เออ entertain
เออ
เห็นศิลปินไหม
นี่บ่
เออ
entertain เด้อว่าให้ห่าวๆ
บ่ห่าวมีไผแหน่บ่ห่าวบอกมาครับมีผู้ใดแหน่
ผู้หญิงบ่ห่าวแม่นบ่พี่น้องฝ่ายหญิงแม่นบ่
ผู้หญิงบ่ห่าวแหม บ่ห่าวแสดงว่า
เดี๋ยวว่ามันออกบ้านโดน
ออกบ้านโดนบ่
เอาก็เฮ็ดให้ห่าวได้แม่นเนาะให้ห่าวๆตั่ว
บ่ได้กลับบ้านติ <laughs>
ออกบ้านโดนมันคิดฮอดบ้าน
คัน คันเฮ็ดได้อยากเฮ็ดอยู่นั่นแหล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ <laughs>
สาวน้อยอยู่พระประแดงกำลังตกฝนสาวน้อยมาศรีสะเกษรอบนี้คนบางบาง
คือไก่ป่วยนี่เห็นบ่
จากก็รอบก่อน
แม่น
โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะ <chuckles>
คือได้มาปวกแดงแม่
อืม <chuckles>
ยังบ่รู้ วันชัยอยากกินข้าวฝีมือพี่ยุทธคือสิแซ่บว่าซั่นมา
มามาสิแนวมา
พี่น้องมา
สิแนวมาอยาก
ก็เหลียวเบิ่งอยู่เดะล่ะเนาะก็เหลียวเบิ่งอยู่นั่นหว่า
อยากมาครับอยากกินหยัง
คันคันคันไปกทมพี่น้องอยู่ทางกทมคันอยากกินฝีมือพ่อใหญ่ยุทธ
ซื้อมา
ซื้อมาเพิ่น
เออซื้อมา
สู่กิน
นี่
เป็นเห็ดเป็นเนื้ออยากกินอ่อมหรือว่าอยากกินลาบหรืออยาก
แต่ว่าแต่ว่าผมสิถนัดทั้งอาหารลาวหลายกอเด้
เออแม่น
อาหารลาวอาหารอีสาน
แม่น
แกงอ่อมใส่อะไรเพราะว่าใส่ผักเด้พี่น้อง
แกงอ่อมใส่ผัก
ผักหยังก็ใส่ได้หมด
อืม
อันตาแม่นผักเฮาบ่เหี่ย
แต่ว่าพ่อพญานี่ต้มไข่แซ่บๆพี่น้อง
<laughs>
<chuckles> ต้มไข่แซ่บ
เอาฝาหม้อมาปิดกันมัน
นี่
เดือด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 
สุกแล้วเด้
เวทีเฮาอยู่โซนนี้เห็นบ่
ให้มันให้มันพอ
นี่บ่อาจารย์
แม่นครับ
นิ่มอ่อนๆจักหน่อย
อ๋อ นี่ครับโซนทางเวที
ให้มันเดือดเฮาก็ผักลงเลย
เอามาสิแซ่บไป
นี่ครับ
มันบ่ลมเนี่ย
โอ้ยได้อยู่เดะล่ะมันได้อยู่ยังเว้ย
ได้อยู่
ได้เข้ามาทางอันสนามบาสมันนี่นะดินโอ้นหญ้ามันหนากว่าเนาะ หญ้ามันหนากะล้อ นี่ครับพี่น้องครับนี่ หลังเวทีก็เอ้าเอ้าโอ้ได้แง่อีนี่ <laughs> ท่านน่ะขุดแง่อีนี่พี่น้องโอ้ย บ่ได้ซ้ำเออ จะได้เขาปล่อยมันออกได้หั่น วานพากันเฮ็ดหยังที่สนุก โอ้ยเสียดายเด้ บอนตัวใหญ่ซ้ำติ โอ้ยแง่มันละแล่นหันกระดอ แง่มันแล่นกันเด้อสิบอกให้ <laughs> ก็สั่นก็ก้นแง่เขาจะแหคุ้มไว้ติ เขาก้นแง่เขาแหคุ้มไว้ดิ เป่าแหน้ำเคยทั้งเจ็ดมาเคยทั้งหกมาไป <laughs> เคยทั้งหกเขามีแหอยู่ในเป่าน้ำเขามา บอกว่าพ่อพญาสามนสั่งมาสั่น มาขุดแง่โดยเฉพาะ <laughs> อืม เฮ้ย ตัวแง่จะเดียวเอาเสียกล่ามติแง่ไหม ป้าเถอะ <laughs> เห็นอยู่ทาง ใดเขาเจ้าแหคุ้มจะค่อยกลดิ อืม
ทางป่ายังกูไปหาเขาอยู่
อืม
โอ้ยหัวมาแล้วมันหัวมาแต่ตอนนั้นแล้ว
กสิรุ่นใดเนาะสาวเด้อเขาเอาเสียกไม้ทะลามพี่น้องพูด เอ้าอยู่กลางป่าก็มีสร้างตัดผมมัน โอ้ย แม่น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  สร้างตัดผมมีอยู่ซุหม่องเด้อนี่ โพดโพดวะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่โคอยู่ป้ากับมี่ครับ
มีโอ้ อ้าวอ้าว เขาท่าได้นี่เด้อ
โอ้สนามกว้างขวางนี้นะครับคิดเอาว่ามีห้องน้ำครับ
จ้วงควงดี แม่นนี่เดี๋ยวห้องน้ำเขาก็ได้
ว้าห้องน้ำ
เนี่ย โอ้ยห้องน้ำสาธารณะดีคือหยังนี่ ขาดแต่หมองอาบน้ำเท่านี้ ห้องน้ำนี่ดีพี่น้องแจ๋วมากๆเลย
ลากใส่หางปิด
เห็น
กำลังคิดนะครับตรงนี้ครับ
ตี ส่วนนั้นบ่ส่งฮิต เห็นเขาหยังก็ล่ะเห็นเขา สับจับจับจับไปดิ มีแต่เทิงๆมีหัวไหมผมไหม
เนี่ย
แม่น สับไปเลยสับกันเออเป็นกันเป็นกันไปเลย
เห็นด้วยกันหาเคียงเข้าไปอีกผู้หนึ่งผู้ใดวะ
นั่นแหละนั่นแหละ อาสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อมาฮอดมาถึงแล้วอย่างปลอดภัยสุขันเลยครับพี่น้องครับมาครบกันแล้วนี่เป็นสนามเป็นสนามหญ้ากว้างขวางดีขนาดพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อย่าลืมให้กำลังใจไก่ไก่ครับพี่น้องครับมาได้มาเลยนะครับมาบ่ได้ก็มาคือเอาสาวน้อยไปใส่คือปลอดฝนครับพี่น้องครับฝนบ่กล้าตกมื้อนี้ก็เช่นกันครับพี่น้องครับไปแล้วครับพ้อคลิปหน้าครับ